ลูกดิบแบบนี้กินได้นี่ เนี่ย <laughs> ไอแค่ แก่เกินไปแล้วมั้ง น่าจะแก่เกินไปแล้วเพราะมันแดงแล้ว เม็ดมันธรรมดาจะต้องกินเม็ดมันข้างใน มันแก่เกินไป มันเปรี้ยว แข็งด้วย ฮะ ไปต่อ เอาเลย เรามาทางไหนเมื่อกี้ เรามาทางนี้เหรอ ทางนี้ทางลง นี่ทางลง นี่ทางขึ้น แกะทุเรียนก็กินไม่ได้ เพื่อน แข็ง เฮ้ย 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 มาดูเร็ว เร็ว เร็ว นี่แหละคือต้นตอของเห็ดโคน มา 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 อยู่ตรงไหนนี่ ปลวก ปลวกเต็มเลย เป็นสาเหตุของเห็ดโคนนี่ ถ้ามีปลวกนะ ลูกสาวเจ้าก็อยากไปต่อ ผมชวนกลับแล้วเด้อ แต่เขาไม่กลับ นั่น เห็นไหม <laughs> กัดแล้ว นี่ลักษณะแบบ อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้เราไปทางนั้นมันตันเนาะ ไปทางนี้ทางใหม่ โอ้ย น้ำ ลูกอะไรเนี่ย
อันนี้กินได้ไหม
ไม่รู้ลูกอะไร
ไม่รู้อะ
มันเหมือนกับลิ้นจี่เลย แข็ง <laughs> ลูกอะไรไม่รู้นะ เอาเพื่อนๆ ใครรู้ก็เม้นบอกกันด้วยเด้อ นี่เด้อ ลูกอะไรนะเพื่อนๆ ดูเหมือนมะเขียบเลย <laughs> ดูเหมือนมะเขียบเลย เออ หนักด้วยนะ
ไม่
<laughs> แข็ง ดู